ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับผมประจำวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมโดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคเหนือนะครับสำหรับทางภาคเหนือนั้น ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคเหนือได้แยกการพยากรณ์ออกเป็นภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่าง และก็ภาคเหนือเป็นรายจังหวัดทั้ง 15 จังหวัดนะครับผมลงไปจนถึงระดับอำเภอนะครับเรามาติดตามสภาวะอากาศของทางภาคเหนือกันได้เลยครับผมลักษณะอากาศทั่วไปวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับผมสำหรับภาคเหนือตอนบนนั้นอากาศจะเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับทางภาคเหนือตอนล่างนั้นมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการปริมาณน้ำฝนของทางภาคเหนือใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 8.0 มิลลิเมตรที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ โดยภาพรวมของทางภาคเหนือเมื่อวานก็มีฝนน้อยครับผมจะมีฝนอยู่แถวทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เล็กน้อยนะครับดูตามแผนที่กำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ครับผมเรามาดูสภาพอากาศบนยอดดอยกันครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นอากาศทางภาคเหนือก็จะเริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วครับ เรามาดูการรายงานสภาพอากาศบนดอยกันครับประจำวันที่ 25 ตุลาคมดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองเชียงใหม่อำเภอ จังหวัดเชียงใหม่สูงสุดอยู่ที่ 16.0 องศาเซลเซียสนะครับผมต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 10.0 องศาเซลเซียส เมื่อวานนี้มีฝนอยู่ 0.8 มิลลิเมตรนะครับเรามาดูอีกที่หนึ่ง คือสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26.5 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 15.0 องศาเซลเซียสไม่มีฝนนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็มาดูสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าอยู่ที่ 25.5 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15.0 15.2 องศาเซลเซียสปริมาณฝนไม่มีนะครับ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับผมสูงสุดที่ 23.5 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13.5 องศาเซลเซียสนะครับไม่มีฝนครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศรายวัน 15 จังหวัดของทางภาคเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดขอเสนอคำขวัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้องเหล็กน้ำพีลือเลื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพญาพิชัยดาบหัก ถิ่นศักใหญ่ ของโลกนะครับวันพรุ่งนี้เป็นคำขวัญของจังหวัดสุโขทัยครับพ่อแม่พี่น้อง วันละคำขวัญของแต่ละจังหวัดครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผมประจำวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคมพบว่าวันนี้แม่ฮ่องสอนมีฝน10%ของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอปางมะพร้าปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวม ส่วนอำเภอแม่ลาน้อยแม่เสลียงและสบเมยนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ 33 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายครับผมวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคมเชียงรายคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนตกเล็กน้อยนะครับผมบางแห่งโดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่สาย อำเภอ แม่ฟ้าหลวงอำเภอเวียงป่าเป้านะครับส่วนอำเภออื่นไม่มีฝนตกนะครับผมเช่นอำเภอป่าแดดอำเภอพานแม่สวยแม่ลาวอำเภอเมืองเชียงรายเวียงชัยเถินแม่จัน เชียงแสนเชียงของเวียงแก่นอำเภอดอยหลวงเวียงเชียงรุ้งพญาเมงรายและอำเภอขุนตาลเป็นต้นครับพ่อแม่พี่น้องไม่มีฝนครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดที่ 22 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ศุกร์ที่ 25 ตุลาคม เชียงใหม่วันนี้โดยภาพรวมก็มีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภออมก๋อย อำเภอแม่แจ่ม แม่วาง จอมทอง กัญญาณีวัฒนา สะเมิง แม่แตง เชียงดาว อำเภอเวียงแหงนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก จะไม่มีฝนตกครับผม ส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนไม่มีฝนตก เช่นอำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ พร้าว ดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอแม่ริม สันทราย เมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง สันป่าตอง อำเภอดอยหล่อ แล้วก็อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า เป็นต้นครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนครับผม ศุกร์ที่ 25 ตุลาคม ลำพูนวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่บ้านทิ แม่ทา และอำเภอทุ่งหัวช้าง ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผม เช่นอำเภอเมืองลำพูน ป่าซาง เวียงหนองส่อง บ้านโฮ่ง อำเภอลี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับ ศุกร์ที่ 25 ตุลาคม ลำปางเมืองรถม้าวันนี้ก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอวังเหนือ อำเภอเมืองปาน อำเภองาวครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับผม เช่นแจ้ห่ม อำเภอเมืองลำปาง แม่เมาะห้างฉัตร เกาะคา แม่ทะ เสริมงามสบปราบ อำเภอเถิน และอำเภอแม่พริกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม ศุกร์ที่ 25 ตุลาคม จังหวัดแพร่วันนี้ โดยภาพรวมส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอร้องกวาง เด่นชัย และอำเภอวังชิ้นครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตก ได้แก่อำเภอหนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ สูงเม่น อำเภอลอง และอำเภอสองนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์สภาวะภูมิอากาศของจังหวัดน่านกันครับผม ศุกร์ประจำศุกร์ที่ 25 ตุลาคม จังหวัดน่านวันนี้โดยภาพรวมก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอ เฉลิมพระเกียรติ อำเภอบ่อเกลือ สองแคว ท่าวังผา นาน้อยนาหมื่นนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอเวียงสาแม่จริมบ้านหลวงเมืองอำเภอเมืองน่าน อำเภอภูเพียงอำเภอสันติสุขอำเภอปัวอำเภอเชียงกลางและอำเภอทุ่งช้างนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ34ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้องศุกร์ที่25ตุลาคมพะเยาวันนี้อากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่ใจ กับอำเภอเมืองพะเยานะครับส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับผมเช่นอำเภอภูกำยาวดอกคำใต้เชียงม่วนปงจุนเชียงคำและอำเภอภูซางนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดที่22องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูกันสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผมศุกร์ที่25ตุลาคมจังหวัดตากวันนี้ โดยภาพรวมก็มีฝนเล็กน้อยนะครับผมมีฝน10%ของพื้นที่อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ละมาดอำเภอสามเงาพบพระและอำเภออุ้มผางนะครับผมส่วนอำเภอบ้านตากอำเภอเมืองตากวังเจ้าและแม่สอดนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34ต่ำสุดอยู่ที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานศุกร์ที่25ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝน10%ของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอวังโป่งเขาค้อหล่มสักหล่มเก่าและอำเภอน้ำหนาวนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกได้แก่อำเภอศรีเทพวิเชียรบุรีบึงสามพันหนองไผ่ชนแดนและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่35ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรครับศุกร์ที่25ตุลาคม เมืองมรดกโลกกำแพงเพชรมี ฝนเล็กน้อยนะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอคลองลานและอำเภอปางศิลาทองครับผม2อำเภอส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอชานุวรรักษ์บุรีคลองขุงบึงสามัคคีสายทองวัฒนาสายงามอำเภอเมืองกำแพงเพชรโกสัมพีนครพานกระต่ายและลานกระบือเป็นต้นนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่35ต่ำสุดที่25องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรเมืองสารวันกันครับผมศุกร์ที่25ตุลาคมวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอสากเหล็ก วังทรายพูน อำเภอทับค้อนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอวชิระบารมี อำเภอสามงาม อำเภอเมืองพิจิตร โพประทับช้าง บึงนาราง ตะพานหิน โพทะเล บางบุญนาค และดงเจริญนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวัน ของจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลังสาดหวานศุกร์ที่ 25 ตุลาคม วันนี้อุตรดิตถ์โดยภาพรวมมีฝนน้อยนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอลับแลครับส่วนอำเภออื่นไม่มีฝนครับผมพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอพิชัยตอนทองแสนขันอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ท่าปลาน้ำปาดฟากท่าบ้านโคกเป็นต้นนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35ต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสครับเรามาดูเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยวันนี้มีพยากรณ์สภาวะอากาศประจำวันที่ 25 ตุลาคมเป็นวันศุกร์ครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมมีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับสำหรับจังหวัดสุโขทัย อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอศรีสัชนาลัยและอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ2อำเภอครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับเช่นศรีนครสวรรคโลกศรีสำโรง บ้านด่านลานหอยเมืองสุโขทัยกงไกรลาศและคีรีมาศนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผมศุกร์ที่ 25 ตุลาคมจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ก็มี ฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่นครไทยวังทอง อำเภอเนินมะปรางนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นก็คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับเช่นอำเภอชาติการวัดโบสถ์พรหมพิรามบางละกำอำเภอเมืองพิษณุโลกและบางกระทุ่มนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสครับโดยภาพรวมของภาคเหนือ ก็มีลักษณะส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะฝนเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้ ก็มีมวลอากาศเย็นได้พัดเข้ามาปกคลุม แล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ในการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลครับปลายฝนต้นหนาว ก็ตามคาดครับพ่อแม่พี่น้องฝนจะต้องลดลงเป็นธรรมดานะครับคาดการณ์ว่า น้ำที่ท่วมอยู่แถวทุ่งบางระกำและก็พิจิตรสุโขทัย ก็น่าจะเข้าเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเนื่องจากว่าไม่มีฝน มาหลายอาทิตย์แล้วครับผม แต่ก็ยังมีน้ำเหนือที่จะไหลบ่าลงมาอยู่เหมือนกันครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ เนื่องจากว่าจะมีพายุจะมีเข้ามาครับผมอาจจะมีผล ต่อสภาวะอากาศทางภาคเหนือได้นะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ